ครับผมชื่อนายสมชิดแซ่อึ้งเป็นประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลหนองค้า อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเดิมทีเราก็เลี้ยงสัตว์ เป็นปกตินะครับ ไม่ได้เลี้ยงเฉพาะที่เราจะขายเนื้ออย่างเดียวนะครับเราก็ยังเอามูลสัตว์ไปทำปุ๋ยอินทรีย์ ต่อมามีเกษตรกรที่ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มขึ้นเราก็เลย ต้องไปขอโครงการธนาคารโคกระบือจากปศุสัตว์เข้ามาช่วย แล้วก็มาให้เกษตรสมาชิก ในกลุ่ม ได้เลี้ยง
ข้างหลังเนี่ยเป็น กระบือได้รับมาจาก โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือของปศุสัตว์นะครับ กับผมได้กระบือหนึ่งตัวแล้วก็มีของ ญาติพี่น้องที่เขาได้ คนละตัวแล้วเขาเอามาฝากเลี้ยงด้วยกันเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ เพื่อ ที่จะให้มันคุ้นเคยแล้วก็จะสร้างคอกใหม่เพื่อ ให้วัวให้กระบือได้เข้าคอกและจะได้มูลสัตว์ ไปทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ตอนนี้ในกลุ่มก็จะมีของปศุสัตว์เข้ามาประมาณ52ตัวนะครับแล้วก็กลุ่มซื้อวัวให้กับสมาชิกอีก ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนของสมาชิกซื้อเองนะครับที่เคยเลี้ยงกันมานะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ200กว่าตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวิชัยศรีโพงามเกษตรจังหวัดศรีสะเกษครับ ปีนี้ครับศูนย์จัดการดินปุ๋ยเพื่อชุมชนของจังหวัดศรีสะเกษมีทั้งหมด 22 ศูนย์นะครับ22 อำเภอในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปีนี้เราดำเนินการอยู่ 16 อำเภอซึ่งในโครงการนี้เป็นโครงการงบเงินกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจ สังคมนะครับที่ได้เกษตรกรได้รับผลกระทบ จากโควิดครับ โดยโครงการนี้เราสนับสนุน กลุ่ม ศูนย์จัดการดินปุ๋ยต้นแบบเพื่อเป็นต้นทุนในการที่จะ ให้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยเพื่อชุมชนดำเนินการ เป็นต้นทุนนะครับโดยสนับสนุนอยู่ ไม่ว่าจะเป็น ชุด test kit นะครับจำนวน 10 ชุดต่อศูนย์นะครับแล้วก็มีการสนับสนุนแม่ปุ๋ยนะครับแม่ปุ๋ยอยู่ที่ 3 สูตรนะครับ สูตร 4600 ประมาณนัก 60 กระสอบต่อศูนย์ สูตร 18 46 0 จำนวน 30 กระสอบต่อศูนย์และ 0060 เพื่อเป็น ปัจจัย สนับสนุนให้ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดำเนินการต่อ นอกจากนั้นเรายังสนับสนุนเครื่องผสมปุ๋ยนะครับผสมปุ๋ยให้กับ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตรงนี้เนี่ยก็เป็นต้นทุนที่จะให้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนได้ดำเนินการบริการธุรกิจครับธุรกิจเกี่ยวกับดินและปุ๋ย ให้บริการสมาชิกต่อไป โดยสมาชิกนี้นะครับก็จะมีส่วนร่วมในการ เก็บตัวอย่างดินนะครับเก็บตัวอย่างดินมาวิเคราะห์นะครับจากนั้นได้ผลการวิเคราะห์เสร็จก็จะได้ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิตนะครับลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะ ต้นทุนด้านการใช้ปุ๋ยเคมี ด้านการใช้ปุ๋ยเคมีให้ลดลงแล้วเราตั้งเป้าไว้โครงการนี้ก็ลด การใช้ปุ๋ยเคมีประมาณ 20% นะครับเพราะฉะนั้นแค่รู้สภาพดินของตัวเองก็สามารถที่จะใช้ปุ๋ยลดปุ๋ยเคมีลงนะครับได้ 20-30% เพราะฉะนั้นเชิญชวนเกษตรกรหรือสมาชิกของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนมาใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการ ตรวจเอาดินมาตรวจวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เพื่อที่จะทราบดินของตัวเอง แล้วก็การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินตอนนั้นก็หรือ ผสมปุ๋ยนะครับผสมปุ๋ยแม่ปุ๋ยเพื่อที่จะใช้ในพื้นที่ของตนเองตอนนั้นเป็นอนาคตที่เชิญชวนแล้วก็เราจะดำเนินการในศูนย์ จัดการดินปุ๋ยที่เหลือนะครับตัวนี้ก็ขอฝากและก็เชิญชวนให้สมาชิกได้ใช้บริการกับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนครับ
แรกๆเราทางคณะกรรมการได้ไปดูศึกษาดูงานที่ทับทิมสยาม 07 เป็นสูตรของววนะครับที่เอาปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีมาอัดเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ทางศูนย์ก็เอาชื่อของอินทรีย์คุณภาพสูงของววมาตั้งเป็นวิสาหกิจ พอมาทำแล้วมัน เกิดปัญหานะครับ
เวลาเราอัด ปุ๋ยเคมีกับอินทรีย์เข้าด้วยกัน เวลาเอาไป ตาก จะทำให้ปุ๋ยของเราระเหยไปในอากาศ มันก็จะทำให้เรา สูญเสียธาตุอาหารไปนะครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงมา อัดปุ๋ยอินทรีย์ไว้แต่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เราต้องการสูตรอะไรเราจึงค่อยมาคำนวณผสมเอา ในรอบหลังนะครับ หน่วยงานที่ส่งเสริมก็จะมีเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด นะครับ แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับที่ นำโครงการดีๆมาช่วยตั้งแต่โครงการแก้ปัญหาภัยแล้งเฟส1เฟส2ก็โครงการ 9101 นะครับโครงการ One Stop Service เป็นการขยาย โอกาสขยายเครือข่าย เป็นการสร้างให้ความรู้ แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ ทั้งอำเภอนะครับอย่างน้อยๆประชาชนก็ได้รู้มีความรู้มีความเข้าใจเรื่อง การวิเคราะห์ดินและก็การ ผสมปุ๋ยใช้เองเป็นปุ๋ยสั่งตัดไว้ใช้เองในครัวเรือนนะครับก็ถือว่าได้มีความรู้เป็นอย่างมากนะครับ ศูนย์เครือข่ายนะครับก็จะมี 22 อำเภอนะครับในจังหวัดศรีสะเกษนะครับเราก็จะมีการประสานงานกันนะครับถ้า ศูนย์ไหนผลิตขาดแคลนก็จะเชื่อมโยงกันนะครับเพื่อให้เอาอีกศูนย์หนึ่งมาจำหน่ายให้กับสมาชิกนะครับ
ในส่วนของการ เชื่อมโยง ปุ๋ยชุมชนนะครับก็ของเราก็ได้การ ทำไม้ผลของเราอยู่แล้วนะครับก็มีการนำ ปุ๋ยสั่งตัดหรือปุ๋ยผสมใช้เองนะครับของกลุ่มของเรานะครับ ตรงนี้เราเป็นประโยชน์กับ เรามากที่เรามี ศูนย์จัดการดินปุ๋ยของเราอยู่ในบ้านของเราในกลุ่มของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ต้องยอมรับว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวผมและก็พี่น้องเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยเข้ามาอยู่ใน หมู่บ้านอยู่ในตำบลของเราครับผม
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโพนข่า เป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ของอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ จึงมีการใช้ประโยชน์จากแปลงเรียนรู้เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรสู่เกษตรกรอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยเคมีมากขึ้น สามารถนำความรู้เทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และการผสมปุ๋ยเคมีใช้เอง เพื่อลดต้นทุนการผลิตไปปฏิบัติ จึงนับได้ว่าเป็นผลสำเร็จของการส่งเสริมการเกษตรให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว พืชผลทางการเกษตร ในอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นอย่างดียิ่ง ดังคำขวัญของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโพนข่าที่ว่า เราจะดูแลดินของพี่น้องเกษตรกร ให้สามารถผลิตพืชผลทางการเกษตรที่มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค